สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาชมบริเวณที่ปลูกผักใส่กระถางนะคะ อันนี้เป็นผักที่ตะกี้เด็ดใบออกแล้วนะคะ ต้นปูเล่นะคะ แล้วก็ต้น กะหล่ำปีหัวใจนะคะ อันนี้นะคะกะหล่ำปีหัวใจ แล้วก็กะหล่ำปีหัวใจอีกหลายต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เราทำการเด็ดใบผักนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมาให้ดูใบผักที่เด็ดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างเพื่อทำการรีวิวตู้เย็น Panasonic รุ่น บี เอ็กซ์ นะคะ สองประตูฟีดล่าง สิบเก้าจุดห้า คิว ค่ะ ค่ะ นี่ผักสดๆที่เราเด็ดมาจากต้นตะกี้นะคะ ก็ล้างแล้วสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่กล่องนะคะ ปิดฝา แล้วก็จะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้เย็นกันค่ะ ค่ะ นี่ก็ผักของเรานะคะ เอามาใส่ตู้เย็นเลยค่ะ ก็เปิดตู้เย็นออกมานะคะ ก็จะพบว่าในตู้เย็นนั้น ช่วงนี้ก็เป็นหน้ามะม่วงนะคะ ก็จะมีมะม่วงที่ตกมา เก็บมาแช่ตู้เย็นก็เยอะประมาณหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอา ผักที่เราเพิ่งเด็ดมานะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ในนี้ก็จะมี มะกรูด มะนาวที่แช่ไว้นะคะ ก็เริ่มเหี่ยว ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปิดไว้สักพักเรามาลองวัดอุณหภูมิกันนะคะ ตู้เย็นนี้ก็เป็นตู้เย็นนี่นะคะ ขนาด สิบเก้าจุดห้า คิว นะคะ ฟีดข้างล่างนะคะ ซึ่งมีปุ่มปรับอุณหภูมิอยู่ตรง หน้าตู้เย็นตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะปรับ ตอนนี้เราปรับ ตู้เย็นนะคะ ฟรีซนี่ก็คือช่องแช่เย็นนะคะ เราปรับอยู่ตรงกลางๆนะคะ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนนี่ก็คือกดแช่ไว้ นะคะ แล้วก็ กด เนี่ย ถ้า กดมา ต่ำนะคะ มันก็จะคือปรับได้สามระดับค่ะ ต่ำกลางแล้วก็ แม็กนะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น ช่องแช่แข็งได้ ตอนนี้เราก็ตั้งไว้กลางๆทั้งหมดนะคะ รวมถึง มีปุ่ม Prime Fresh ก็ไว้สำหรับแช่เนื้อสัตว์นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราตั้งให้มันอยู่ กลางๆนะคะ แต่ความจริง Prime Fresh นี่เราไม่ได้แช่อะไรเลยนะคะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ซึ่ง ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ เดือนนะคะ ที่เราซื้อตู้เย็น Panasonic นะคะ บี เอ็กซ์ Series นะคะ สิบเก้าจุดห้า คิว อันนี้นะคะ ต้องถ่ายจากไกลๆก็จะเห็นว่าตู้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เทียบกับ <coughs> ประตูห้องน้ำนะคะ ความกว้างก็จะใหญ่กว่าประตูห้องน้ำเล็กน้อย นะคะ ซึ่ง ตอนนี้หน้าร้อนนะคะ อุณหภูมิภายในบ้านประมาณ สามสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิตู้เย็นกันค่ะ ก็เปิดช่องแช่ผักนะคะ วัดในช่องแช่ผัก ก็ได้อุณหภูมิ สี่ องศานะคะ ก็ถือว่าเย็นใช้ได้นะคะ แล้วเราก็ปิดก่อน แล้วมาดูในช่องฟรีซนะคะ ซึ่งเราตั้งไว้ว่าเย็นปานกลาง ในช่องฟรีซเราก็มีแช่ เอ่อ มะม่วงกับ กล้วยหอมนะคะ ที่กินไม่หมดนะคะ นี่นะคะ ก็มีลิ้นชัก แช่ไอศครีม มีช่องทำน้ำแข็งนะคะ อุณหภูมิในช่องแช่แข็ง อาจจะเปิดนานนะคะ ติดลบสี่องศาเซลเซียส ก็รีบปิดก่อนนะคะ ก็จะถ้าตั้งปานกลางนะคะ จะมีระบบ Eco Navy นะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันทำงานก็จะขึ้นไฟเขียวๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามดูผักอีกสักวันสองวันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็วันที่ สามแล้วนะคะ ที่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ วันที่สิบห้า วันศุกร์พฤษภานะคะ เราก็มาตามดู ลักษณะผักในตู้เย็นนะคะ เริ่มจาก การทดสอบอุณหภูมิก่อนนะคะ นี่มะม่วงก็เอาไปกินเยอะแล้วนะคะ ในตู้เย็นก็ของแช่น้อยมากเลยนะคะ อุณหภูมิในช่องผักลบสี่องศาเซลเซียสนะคะ เรามาดูสภาพผัก ที่เขาบอกว่าน่าจะ คงความสดได้เจ็ดวันนะคะ เราก็มาเปิดดู วันละครั้งทุกวันนะคะ อันนี้นะคะ สภาพผัก ก็ใบเล็กๆ ก็ยังไม่ถึงกับเหี่ยวมากนะคะ ก็ยังมีความกรอบอยู่ ขยับใบก็ยังเด้งได้อยู่นะคะ ใบใหญ่ อันนี้บางใบจะเอาไปทานแล้วนะคะ แต่ว่าใบหลักๆที่อยู่ด้านบนก็จะ เอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ บางใบ ที่อยู่ในกล่องเดียวกันนี่ สามวันก็เริ่ม อันนี้มีความเหี่ยวชัดเจนแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจากอะไรนะคะ แต่ว่า เท่าที่ แช่ตู้เย็นมารู้สึกว่าตู้เย็นใหม่ทำไมแช่ผักมัน ความสดมัน ได้ไม่นานเท่าที่ควรนะคะ อันนี้สามวันนะคะ ในกล่องนี้มีอยู่ประมาณ ตอนนี้เอาไปกินแล้วนะคะ เหลืออยู่ ห้าใบได้นะคะ ใบใหญ่สองใบ ใบใหญ่นี่ยังไม่เหี่ยวนะคะ แต่ใบเล็ก นี่เริ่มมีความเหี่ยว นะคะ ใบนี้ ส่วนใบ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเกิดอาการเหี่ยว ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดู ต่อไปจนครบเจ็ดวันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ก็ครบเจ็ดวันที่เราทดสอบประสิทธิภาพตู้เย็น ในการคงความสดของผักนะคะ ตู้เย็น Panasonic ก็อุณหภูมิอากาศร้อนนะคะ ในบ้าน สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ก็เรามาดูอุณหภูมิในช่องแช่ผักกันนะคะ ตอนนี้เราตั้งอยู่ปานกลาง ติดลบ ห้า องศานะคะ ก็เย็นดีทีเดียวนะคะ ตู้เย็นเราใช้งานน้อยมากนะคะ แช่ของไม่เยอะค่ะ หลักๆเราจะเอามาแช่ ผักและผลไม้นะคะ ก็นำ ผักออกมาจากตู้เย็นนะคะ ที่ อุณหภูมิเย็นดีทีเดียว ก็เอามาเปิดกล่องดูนะคะ นี่ค่ะ ผักเจ็ดวันนะคะ ความสด ก็แทบไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะพบว่ามีความ เหี่ยวเฉาของใบผักนะคะ ใบใหญ่ๆนี่ก็ <coughs> ยังมีความกรอบอยู่นะคะ แต่ว่า ใบเล็กนี่มีความ เหี่ยวชัดเจนนะคะ นี่ แม้ว่าผักเราปลูกเองนะคะ ใบใหญ่ก็ ยังค่อนข้าง กรอบอยู่นะคะ ดู ถ้ามีความกรอบมันจะต้านแรงโน้มถ่วงได้อยู่นะคะ ค่ะ แต่ใบเล็กนี่มีความ เหี่ยวเฉาชัดเจนเลยนะคะ นี่ ผักปลูกเองที่บ้าน แช่ตู้เย็นที่ซื้อมาใหม่ แต่ว่าทำให้ ผิดหวังเรื่องการถนอม คุณภาพของผักอะค่ะ ถ้าใครพิจารณาซื้อก็ตัดสินใจดูดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ